ภัยใกล้ตัวสาวซื้อน้ำเต้าหู้เจอเต็มๆวอนเลิกใช้ปากกาเมจิกเขียนบนถุงใส่อาหารอันตรายอยากให้ช่วยกระจายข่าวข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่เป็นไวรัลอย่างมากอยู่ในขณะนี้หลังเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์เตือนภัยผ่านโซเชียลลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคหลังพบว่าหมึกปากกาที่เขียนลงบนถุงพลาสติกใส่อาหารซึมทะลุเข้าถึงของกินโดยตรงโดยก่อนหน้านี้เกิดกับอาหารประเภทตำเส้นเล็กและล่าสุดพบในน้ำเต้าหู้ซึ่งอาจทำให้ได้รับสารเคมีจากหมึกเข้าสู่ร่างกายโดยไม่รู้ตัวโดยเจ้าของโพสต์ระบุข้อความว่าอวสานน้ำเต้าหู้รอบดึกต้องทิ้งเลยรณรงค์เลิกใช้หมึกเขียนบนถุงใส่อาหารอีกครั้งช่วยกันกระจายข่าวให้พ่อค้าแม่ค้ารวมถึงผู้บริโภคด้วยนะคะสารก่อมะเร็งภัยร้ายใกล้ตัวรอบก่อนเพิ่งเจอเส้นเล็กหมึกซึมทะลุถุงไปวันนี้เจอน้ำเต้าหู้อีกแล้วค่ะมันซึมได้จริงๆนะคะถึงบางทีไม่เห็นชัดเจนหรือไม่ทันได้สังเกตซึ่งช่วงนี้คนก็ออกมาเตือนภัยเยอะค่ะเดี๋ยวแปะโพสต์รอบก่อนที่หมึกซึมไว้ให้เผื่อท่านไหนไม่เห็นภาพค่ะอัปเดตนะคะโทรไปแจ้งทางร้านแล้วคือพ่อค้าแม่ค้ายินดีคืนเงินให้ทั้งหมดทุกถุงที่เขียนเราขอคืนแค่น้ำเต้าหู้สี่ถุงเจ็ดสิบหกบาทเพราะว่าปลาท่องโกกับขนมปังเขียนที่ถุงภายนอกอีกทั้งแม่ค้าแจ้งว่าวันหลังโน้ตไว้ให้หน่อยว่าไม่ต้องเขียนถุงเราเลยแนะนำไปว่าไม่เขียนเลยดีกว่าค่ะแล้วเล่าประสบการณ์ที่หมึกซึมตำเส้นเล็กให้ฟังบอกไปว่าช่วงนี้เขารณรงค์กันอยู่ฝากช่วยบอกบอกกันด้วยนะคะแม่ค้ายินดีและโอเคที่จะไม่เขียนถุงแล้วค่ะเราเลยแนะนำให้เขียนบนกระดาษแล้วมัดเอาแบบที่หลายๆคนคอมเมนต์มาค่ะหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างไรก็ตามทางเพจมหิดล Channel ได้ออกมาโพสต์เตือนเรื่องการใช้ปากกาเมจิกเขียนบนถุงอาหารร้อนพร้อมแนะไม่ปลอดภัยเพราะปากกาบางชนิดมีสารไซลีนหากเราเอาปากกาไปเขียนบนถุงอาหารร้อนมีโอกาสที่ไซลีนจะซึมเข้าไปยังอาหารได้เรียกได้ว่าประเด็นนี้ได้รับความสนใจจากสังคมออนไลน์และมีการรณรงค์ให้ผู้บริโภคและผู้ประกอบการให้ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยของบรรจุภัณฑ์อาหารโดยเฉพาะการใช้หมึกหรือสารเคมีใกล้ของบริโภคซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายระยะยาวได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก dailynews ขอบคุณค่ะ